มาเงยสมนิฮอระอ้าวสวัสดีทุกคนครับงูเน่าหมดสายเท่านั้นนะตนาดเราได้กังเชียมกับเลยกกประมวลกกเล็บนะตนาดทนายไหนๆนะซ้ำไม่บอปลาดซ้ำก็บอนินเติงซ้ำก็วุ่นวายเราแต่นะจานปลายเซมแบนโอเชียกับปลอจินจุยนะกล่ะอันนี้คือผัดอะไรผัก จะออกเปรี้ยวๆนะครับเพราะว่าใส่น้ำส้มสายชูด้วยคล้ายๆกิมจินะ แต่ไม่รู้ว่าเรียกยังไงนะคนไทยเขาจะเรียกยังไงโอเคมากินด้วยกันเลยครับเนี่ย มันเป็นผักรวมครับมีถั่วงอกแล้วก็มีผักบุ้งนะมีถั่วนี่ด้วย โทฟูครับโอเคแล้วไก่ย่างมีสองไม้จากเมื่อวานนี้แหละครับโอเควันนี้ก็ง่ายๆครับอย่างเดียวมุไซเท่าไรเราแต่นะนุกแรกวิเชียตีภายเดอร์ไหลเดอร์แฉกมุมาต้าเราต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 ิกละตาหนูนะเนี่ยต้องกินกับพริกอันนี้นะครับอะไรนะพริกทอดนะเราจิ้นจุยนะเฉยๆกันนะเจ็บจำลงแกลนะ มาชิมดูก่อน อืมไงให้ได้เกาตาย อืม
มอนก็มีเมียแล้วเสียวก่อน
ข้อ อืมเข้ากัน อร่อย เสียข้อมกันเราได้ยี่ก็ตามจอตนาดผมนะกันดิ ชื่อคอมเมนต์นี่เราได้นะ มา มาครับคำโตโตมอกโตโตเราได้เยอะ อืม เงาเจียทอดเนี่ยครับ อืม
มันก็หรอ
เสียข้อขนาดนั้น ป่ะ
กลังมานี่ก็จะได้
อืม มาวัวไงอะไรละ งากระจอก
มอน
หอมงาดำมากครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหม งาดำ
เจ็บเยอะอ่ะ
ต้องมีโปรตีนสักหน่อยเนาะ
บอกเฮ้ยติดเลย
ของเผ็ดนะ เนี่ยก็เจ้าหรือส้มปลอยนั่นดาเนี่ยปลอยแล้วมาจุดเหล่านะแต่แต่ก็ชีปลอยมาดาวปลอนข้อมากัน
พออารมณ์ทาง
คล้ายๆกิมจิดองกิมจิผักรวมครับแล้วก็ เอามายำอีกทีหนึ่งนะอืม
โอเคบ๊ายบาย
อืม อร่อยมาก อันนั้นเอาใจใจกันนะมนไปหาละอันนั้นทำไมนะ giờ đó nè môn với cái bà môn tới cốc lẹp nó nhà cái cốc lục lẹp tới cốc tao nạt bà mày đi anh này mày quá vậy cái sẽ cái môn cloneเลยนะ <laughs> ตาเนี่ยมนบลอนแล้ว พันหีบเจ้าแกล้วตอนไผ่ถ้าเราโดดแต่แล้วก็ปังมาด่านไม่นับมุกุยเสียปังตาเสียคอด่าดะกละ งอตัดเปรมเปรมเขาข้อละหัวตา อย่างเดียวง่ายๆครับวันนี้ แต่ก็ต้องทำหลายขั้นตอนอยู่นะ บาราแล้วก็ อืม ชื่อมาแต่มาห่อด้วยตึงไก่เคยเคยปลังจ้ะ เราเนี่ยนะ อืม ปลายหลักลายเรานะ ไหลแหก อืม รสชาติจะออกเปรี้ยวๆ เค็มๆครับ ก็นัวๆนั่นแหละครับอร่อย จะไม่ติดหวานนะครับจะไม่ออกหวานนะเพราะว่าไม่ได้ใส่น้ำตาลครับ เนาะเดี๋ยวต่อมังเดิมๆเพี้ยๆเรื่อยๆนะอืม ต่อมังอันนี้มอนก็เกิดจุดจุดไหลเด้ ดิบดาดอยู่นะ เราที่หัวข้อมาก็เชื่อปอน ก็ก็ อืม